ในการโยนลูกเต๋านะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า ในลูกเต๋าที่เขาใช้ในการทอยเนี่ยมันมีโอกาสในการเกิดเลขคู่เท่าไหร่หรือว่าเลขคี่เท่าไหร่ เพราะเราไม่สามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมครับว่าลูกเต๋านั้นนะมีการถ่วงน้ำหนักจริงหรือเปล่า สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเราเข้าสู่ในช่วงของ Infinite Test by Infinite Math by พี่ปอเช่กันอีกแล้วนะครับ test ในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความน่าจะเป็นของลูกเต๋าเนาะ โดยปกตินะครับทุกคนอาจจะรู้สึกว่าลูกเต๋าเนี่ยมันมีทั้งหมด หก หน้าก็จริงนะครับ แต่รู้สึกว่าบางทีในการโยนลูกเต๋าเนี่ยมันอาจจะออกหน้าใดหน้าหนึ่งบ่อยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับในการโยนลูกเต๋าเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นลูกเต๋าที่มีการถ่วงน้ำหนักก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็เลยพาเรามาเจอในข้อสอบนะครับที่เกี่ยวข้องกับลูกเต๋าที่มีการถ่วงน้ำหนักนั่นเอง ในโจทย์นะครับก็บอกว่ามีลูกเต๋านะครับที่ถ่วงน้ำหนักหนึ่งลูก โดยแต้มคู่นะครับมีโอกาสนะครับที่จะเกิดขึ้นเป็น สอง เท่าของแต้มคี่ ถ้าโยนลูกเต๋าลูกนี้สองครั้งนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้แต้มเนี่ยมากกว่า สิบ นั่นเอง โดยปกตินะครับน้องๆ ในการทำข้อสอบประเภทความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะต้องมี สอง องค์ประกอบที่น้องต้องรู้นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับเขาเรียกว่าการนับทั้งหมด และสิ่งที่สองนะครับก็คือสิ่งที่เราต้องการจะรู้นั่นเองนะ เนื่องจากในส่วนของความน่าจะเป็นนะครับเขาจะใช้คำว่า พี อี พี อี ย่อมาจาก probability ของ event นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นั่นเองนะ โดย เอ็น อี นะครับ เป็นการนับนะครับของ event หรือเหตุการณ์ที่เราต้องการจะรู้นะครับ ส่วน เอ็น เอส นะครับก็คือ sample space หรือเรียกว่าวิธีการนับทั้งหมดนั่นเอง ทีนี้โดยปกติถ้าเราพูดถึงลูกเต๋าเนี่ยโอกาสในการเกิดนะครับในแต่ละหน้ามันควรจะเท่ากันใช่ไหม ซึ่งถ้ามันมี หก หน้ามันก็มีโอกาสเกิดก็คือ หก แต่สำหรับในข้อสอบข้อนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการถ่วงน้ำหนักที่ทำให้หน้าคู่นะครับมีโอกาสมากกว่าหน้าคี่อยู่ สอง เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติถ้าเจอข้อสอบประเภทนี้นะ ให้เรานะครับกำหนดหมายเลขขึ้นมาเป็นตารางก็ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นแบบนี้ครับ สมมุติว่าพี่กำหนดให้เลขหนึ่งเนี่ยมันก็คือหน้าที่มันออกของลูกเต๋านะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีทั้งหมด หก หน้า ก็เขียนออกมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ใน หก หน้านี้เนี่ยเราจะต้องระบุชัดเจนว่าในแต่ละหน้าเนี่ยมันมีน้ำหนักในการเกิดเป็นเท่าไหร่ เพราะในข้อนี้เขาบอกว่าการเกิดหน้าคู่นะครับเป็น สอง เท่าของหน้าคี่ แปลว่าเราต้องกำหนดหน้าคี่ครับ น้ำหนักก็คือ หนึ่ง นี่ก็กำหนดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นหน้าคู่เนี่ยมันจะเป็น สอง เท่า แสดงว่าตอนแรกจากน้ำหนักหน้าคี่เป็น หนึ่ง น้ำหนักหน้าคู่มันจะกลายเป็นเลข สอง นั่นเองนะครับ ก็คือ สอง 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 เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสในการเกิดทั้งหมดเนี่ย หรือเรียกว่า เอ็น เอส ใน หนึ่ง ลูกนะครับ เราก็จับทั้งหมดเนี่ยรวมกันไปเลย โอเคนะ อ่า แปลว่าใน หนึ่ง ลูกนะครับ มีวิธีการเกิดทั้งหมด เก้า แบบนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่ามีโอกาสในการเกิดนะครับก็คือ เก้า แบบ ทีนี้เนี่ยในการหา เอ็น เอส นะครับหรือ sample space ของเราเนี่ยเราก็คือเอาจับลูกเต๋านะครับหนึ่งลูกเนี่ยมาคูณกันสองครั้ง เพราะเขาบอกว่ามันเป็นการโยนสองครั้งใช่ไหมครับอ่ะเพราะงั้นตรงเนี้ยมันก็เลยจับเป็น เก้า คูณกับ เก้า นั่นเอง นะครับตัวแรกเลยนะ เอ็น เอส ก็คือ เก้า คูณ เก้า อ่าต่อมานะครับเขาบอกว่าต้องการให้แต้มเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ มากกว่า สิบ ทีเนี้ยการที่ลูกเต๋าเนี่ยมันจะเกิดแต้มนะครับมากกว่า สิบ ซึ่งแน่นอนลูกเต๋ามันมี หนึ่งถึงหก แปลว่าผลรวมของแต้มนะครับจะมีสูงสุดแค่ สิบสอง และต่ำกว่าลงมาก็คือ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบ เก้า แปด ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับและจากโจทย์ที่ใช้คำว่ามากกว่านั่นแปลว่าต้องเป็น สิบเอ็ด กับ สิบสอง เท่านั้น ทีนี้นะครับในการบอกว่าแต้มเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า สิบ เราก็รู้ครับว่ามันจะมีผลรวมแค่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง เราก็เลยจะต้องมาแบ่งครับว่าการที่มันจะเกิดเป็นแต้ม สิบเอ็ด เนี่ยมีเลขอะไรที่บวกกันได้บ้างนะครับซึ่งมันก็จะมีแค่ สอง เลขเท่านั้นนะครับก็คือ ห้า กับ หก เท่านั้นนะครับมันเกินนี้ไม่ได้ แต่ ห้า กับ หก นั้นน่ะ มันสามารถเกิดการสลับที่กันได้ก็คือเป็น หก ห้า หรือ ห้า หก นั่นเองนะครับและเลข สิบสอง นะครับก็จะมีแค่ หก กับ หก เท่านั้น เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าเราไม่สามารถใช้ เอ็น อี เป็น สาม นะครับเพราะในการโยนเนี่ยมันจะมีน้ำหนักของลูกเต๋าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทีนี้เนี่ยใน ห้า กับ หก เนี่ยเราสังเกตว่ามันเป็นเลขคี่กับเลขคู่ใช่ไหมครับเพราะงั้นเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเลขห้าเนี่ยเลขห้าก็คือเลขคี่ใช่ไหมก็คือมีโอกาสหนึ่งใช่ไหมครับส่วนเลขคู่นั้นน่ะก็จะเป็นเลขหกซึ่งเลขหกมันเป็นเลขคู่ถูกปะอ่ะเพราะงั้นสองคูณกับหนึ่งนะครับมันจะเป็นน้ำหนักหรือว่าวิธีการนับตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับน้ำหนักเป็น สองนั่นเอง ส่วนน้ำหนักของหกคูณห้าก็จะเหมือนกันนะครับก็คือสองเนี่ยเกิดจากสองคูณหนึ่งแต่หกกับหกนะครับน้ำหนักเนื่องจากมันเป็นเลขคู่ทั้งคู่เพราะงั้นเนี่ยน้ำหนักของมันนะครับมันก็จะต้องเป็นสองคูณสองซึ่งมันจะมีค่าเป็นสี่นะ แปลว่าในการโยนลูกเต๋าครั้งนี้นะครับเราจะต้องเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เกิดเป็นอีเวนต์หรือว่าการนับนั่นเองนะครับก็จะเป็นสองบวกสองบวกสี่เพราะงั้นวิธีการนับนะครับก็เติมลงไปได้เลยเป็นแปด ข้อนี้นะครับจึงมีค่าเท่ากับแปดในแปดสิบเอ็ดนั่นเอง ทุกคนจะเห็นว่าในการโยนลูกเต๋านะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า ในลูกเต๋าที่เขาใช้ในการทอยเนี่ยมันมีโอกาสในการเกิดเลขคู่เท่าไหร่หรือว่าเลขคี่เท่าไหร่เพราะเราไม่สามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมครับว่าลูกเต๋านั้นนะมีการถ่วงน้ำหนักจริงหรือเปล่าเพราะงั้นก็ระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย